โอเคทีวีอยู่ตรงนี้ได้ไม่เป็นไรไม่มีคนนั่งได้ ส่วนตรงนี้คือการกินบ้างอาหาร
ใช่ค่ะโต๊ะอาหาร
อาจารย์อยากให้เธอหา อะไรเล็กๆเนี่ย
Partition
มากั้นตรงนี้ใช่เพื่อกั้นระหว่างการกินการกินกับการนั่งเล่นให้มันมีเวิร์ก
ค่ะ
ให้มันมีมิติแต่ไม่จำเป็นต้องทึบนะ ของเธอวางแผนไว้ยังไงบ้างอยากรู้ขอดูแผนของเธอหน่อย
ก็คืออันนี้เป็นหัวเตียง เตียงอยู่โซนนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นโต๊ะทำงาน
เอาเตียงวางตรงนี้ โอเค
ทีวีไม่เอาแล้วก็ตรงนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้ง
โอเค ประเด็นเป็นแบบนี้ค่ะ หลักการนอนง่ายๆเลยคือเราไม่อิงทิศนะ
ค่ะ
ย้อนกลับไป สองพัน กว่าปีเนี่ยตามหลักฮวงจุ้ยจริงๆเขาไม่ได้อิงทิศ
อืม
คือทิศเนี่ยเขาจะดูแค่ว่า ความร้อนมันส่องมากี่เปอร์เซ็นต์ถ้ามันร้อนมากนอนไม่ได้แต่ไม่ได้เกี่ยวกับจูรวยจนนะวิธีการนอนที่ดีที่สุดคือการนอนตาต้องมองเห็นประตูตลอดเวลา
อ๋อ
อันนี้ถูกหลักก็คือนอนหันลงไปฝั่งนี้
ค่ะ
แล้วตาเห็นประตูนี้ใช่แต่สิ่งที่ต้องทำคือเลื่อนไฟนี้ออกเพราะว่าในกรณีการที่เขาไม่ให้ไฟส่องมาตรงเตียงเธอเขาบอกพฤติกรรมมนุษย์เนี่ยเวลาคนนอนจะไม่หลับเนื่องจากเขาจะก่อนจะนอนเขาใช้ตาขวาดดูทุกอย่างถ้าอะไรที่มันโล่งเงียบเนี่ยมันจะทำให้เขารู้สึกสงบแต่ถ้าเกิดเขาเห็นดวงไฟตลอดเวลาจะทำให้เขารู้สึกเขาไม่หลับเขามีความกังวล
อืม
เลื่อนนี้ออกไปอย่าให้มาโดนตรงบริเวณเตียง นะคะ
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ย เราทำธุรกิจเราใส่เสื้อสีดำเสื้อผ้าทุกชุดเป็นสีดำหมดจนไปเจอเหล่าซือที่เมืองจีนนะเขาบอกสีดำเนี่ยมันจะดึงคนชอบสีดำมาคุณลองดูดูว่าคนที่ชอบสีดำกับสีเทาเนี่ย
อืม
โดยส่วนใหญ่เป็นคนที่มีอำนาจมีบารมีเป็นคนที่โดยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะต้องมีเรื่องราวที่ต้องแบบเรื่องหนักๆบ้านเนี่ยพอมันมีสีดำเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บ้านหลังนี้เจอแต่เรื่องราวที่มันรู้สึกว่าเจอเรื่องที่จะต้องดึงเข้ามาจากคนชอบสีดำในรูปแบบเดียวกันดังนั้นห้องนอนอาจารย์อยากให้ทุกอย่างเป็นสีโทน soft ๆไม่ดำเลย
อืม
ก็คิดว่าโอเค
ค่ะ
ห้องนี้คือห้องของห้องของแขก
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็แม่น้องสาวอะไรเงี้ยค่ะมานอน
โอเคไม่เป็นไรหันลงไปฝั่งนี้ได้ไม่แปลกส่วนไฟดวงนี้ต้องเลื่อนออก
ค่ะ ต้องเดินออก
เปิดมาเจอเตียงตรงนี้ให้หาพรมสีแดงสีเขียวมาวางมาวางไว้ตรงข้างเตียง
อ๋อ
เพื่อจะดึงสายตาของระหว่างประตูกับเตียงซึ่งไม่มีผลอะไร
อ๋อค่ะ
สะพานเมืองนอกเห็นไหมสวยๆอ่ะมาติดไว้ผนังนี้เพื่อที่จะเป็นตัวสะพานเชื่อมต่อไปถึงห้องลงข้างล่างงงปะ
ค่ะ อ๋อ
เออมันเป็นการแก้เคล็ดแล้วห้องเนี้ยสามารถทำเป็นห้องไลฟ์สดได้ของเธอ
อืม
คุณขาท่านผู้ชมขาสำหรับใครสนใจเข้าพบส่วนตัวปรึกษาฮวงจุ้ยออกแบบโลโก้ออกแบบลายเซ็นออกแบบซิมเบอร์ไม่สวยแต่รวยมากหรือโทรตรงที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ เก้า นะคะแล้วเจอกันค่ะ
แสเป็นหนึ่ง